พาชมงานที่รักอีกชิ้นหนึ่งเลยครับ งานชิ้นนี้ผมตั้งใจ collab กับพลอยระดับเกรด top premium 2ชิ้นครับ นั่นก็คือสีชมพูนี่คือทับทิมพม่าเนื้อ top เลยเห็นไหมครับ สีเป็นสีเลือดนกเลยไหมครับ งดงามมากๆ แล้วก็หลังสวยงามสีชมพูสวยเลยครับ ด้านบนนี้เป็นไม้ทองเป็นพลอยนำโชค ด้านการเงิน ด้านล่างทับทิมถือว่าเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีและความรักครับ เมื่อนำมาเข้าคู่กันกับเรื่องนำโชคด้านการเงินนี่ถือว่า แม่เข้าของจองกันอย่างลงตัวทีเดียวครับ ด้านข้างดีไซน์เป็นก้านแหวนคู่เป็นเพชรคู่ลงมาอย่างนี้นะครับ ถือว่านี่ดูสิครับพลิ้วเนียน สวมใส่ง่ายด้วยครับทำให้ไปกับเราได้ทุกสภาวะทุกโอกาส สามารถเป็นแหวนที่เราใส่ใช้งานประจำได้เลยครับ